ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งนี่หม่องหนึงครับนี่ มาเบิ่งเขาอีกโซนทางนี่อีก โอ้ยฮ้อนแดด เขาซอดตัวนี้ไหม นี่เริ่มแล้ว เขาเริ่มซอดแล้ว เดี๋ยวสิพามาสัมภาษณ์ คุณพ่อเดชาสักวันนี่ คุณพ่อเดชานี่แล้วเกษตรกรดีเด่นของแถวนี้ด้วยครับนี่ เฮ็ดหน้า ฮะ ก็มีแต่หญ้ากันละ เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์เพิ่นซะก่อนว่าใส่เขาพันธุ์ใดปีนี่ราคาเขาสิเป็นจั่งใดมาสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องครับ มาสัมภาษณ์เพิ่น
บอกเลย
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดก็เอาถอดหมวกจักหน่อยนะบ่เห็นหน้าเห็นตา นี่เกษตรกรเฮ็ดนาปังหนุ่มนาปังครับ
ครับไอ้หนุ่มนาปังครับ แต่ว่าเขาก็มีแต่หญ้าครับ
เป็นจั่งใดปีนี้
ปีนี้เขางามคือครับทั้งหญ้าทั้งเขาใส่กันพุ่มพวงลุยทวงมานี่พุ่มพวงมาลุยทวง
โอ้
แถวหนองลมตีเต็มที่แล้วครับ แต่ใส่เขา49จะสิได้ซ้ำไหนครับ
อ๋อปีนี้เขา49แม่นบ่
ครับเขา49ราคาที่เป็นยังไงครับ
ราคาเขาว่าดีนี่ราคา
อันดีก็โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ เอามันดี
มันไปฮอดไสหม่องนาอยู่หม่องใดแถวนี้บ่
แม่นแถวนี้ละ
อ๋อ
ผมไม่พันเกี่ยวหญ้าเอาพอแล้ววะนี่
เอาเหน็บใส่นี่ก็ได้
โอ้
เดี๋ยวนะครับ
ไปครับไปบัดนี้
มาย่างมาเบิ่งครับพี่น้องครับ
โอ้ยลำบากลำบน
49ว่าติ
49 49สัมผัสไหมสัมผัสแน่แม่พัดเราเกี่ยวหญ้าอยู่ พุ่น
โอ้ยคือเดี๋ยวไปเห็นมันหญ้าท่วม
หญ้าท่วมเขากับท่วมคนครับนี่ เขาก็งามเลยนะครับ เขา49 พัน 49ครับนี่
เขาเพิ่นนี่เพิ่นงามอีหลีอีตัวละเว้ยเว้าเล่นเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่พุ่นแม่เขาแม่แม่นพ่อบ้านตอกดินไว้เห็นบ่พุ่น
เขาแน่นไปได้ครับ แต่ว่าสิราคาสิเป็นจังไดปีนี้ก็บ่รู้จักกัน
ราคาดีราคาดี
ได้10 บาทก็ดีอยู่
ทางอื่น10 บาทอยู่เด้เขาว่า
ติ
ยังทางอื่น
แม่นอยู่10 บาทดีโพดแล้ว
เดี๋ยวฮอดเฮาก็สิ8ก็สิไข่อยู่ดอก
8คือ6บ่ 6 บาท 50ฮอดเฮา
ก็สิวางนั่นทุกเที่ยเนาะ
ทุกเที่ยวางนั่นล่ะ
โอ้ย พี่น้อง ออนซอนข้าวบ่เด้นี่
นี่ครับ ข้าว 49 49
ครับนี่ ปีนี้
ปีนี้ 10 ไร่ครับ
เอ๊ะ มันนี่ 10 ไร่
โอ้ย สุดหมดแล้วครับ
เป็นยางก็เบิ่งกันนะ
ย่างไปเรื่อย
ถ้าพี่น้องมาลงท่งครับนี่ ลงท่งเบิ่งข้าวนาปรัง ข้าวนาปรัง ข้าวนาปรัง
ฝั่งนี้ก็ 49 กัน พวงดวงจันทร์ มาเล่นท่งปีนี้หลายครับ แถวหนองลมนี่
ครับ เขานกไหม
ขี้นกหลาย
เขานก
ขี้นกเนี่ย พุ่มพวงหลาย
นาย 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 นาย
พู้น ตัวที่งามมางามพุ่มพวง เกี่ยวหญ้าบ่เห็นโตคน
แล้วเราคนอยู่หน้านายก
พู้น เรายังเว้นไว้ได้ ไลฟ์สดอยู่ คนยังเมื่อครับ พู้น แต่ว่าสิคักบ่คักครับ พุ่มพวงนี่ จนมาคนเกี่ยวหญ้าท่วมเขา หญ้าท่วมเลยครับ
บ่ได้กำจัดวัชพืชบ่ คือจังได๋
ครับ ปีนี้บ่กำจัดเลย
กำจัดได้บ่โอ้
บ่
เพิ่นมีงัวเนาะ
มีงัว ปีหน้าบ้านใหม่สินั่นอยู่
เออ กำจัดจักหน่อย
เออ บ้านแล้วบัดนี้ เอาคุ้มหญ้าเลย
เออ คุ้มเลนเนาะ เขาเอิ้นเนาะ
คุ้มเลน
แม่นหยังมัดของคนนี่ มัดหญ้าบ่นี่
มัดหญ้าดิ
พี่น้อง มัดหญ้า
เกี่ยวให้งัวครับ เกี่ยวให้งัว งัว
เลี้ยงงัวนำ
เจ็ดตัว
พุ่นน่ะ
ทั้งสิออกอยู่พร้อมกัน
เออ เฮ็ดทีเดียวได้ประโยชน์สองอย่าง
เออ สามอย่าง ได้สองอย่างนี่แหละ เขาว่าเกษตรพอเพียง
เออ บ้านเขาได้เทิงเขาได้เทิงหญ้าได้งัวพร้อม
เออ เฮ็ดแบบผสมครับ เฮ็ดแบบผสม
นี่ดีแล้ว ดีแล้ว เศรษฐกิจจังซี่ เฮ็ดหนึ่งอย่างได้สองอย่างสามอย่างมันก็ดี ก็หาใส่พร้อมบ่ งัวพร้อมมีหญ้านะ
เจ้าเขาสัมภาษณ์เพิ่นบ่นี่ นี่ สัมภาษณ์เพิ่นบ่ เนี่ย มาสัมภาษณ์ได้บ่นะ ไม่มีนี่แหม
โอ้ย
บ่สัมภาษณ์แล้ว ข่อยสัมภาษณ์แล้ว
เกี่ยวเขาออกจากหญ้า
เกี่ยวหญ้าจากเขา
เฮ้ย งัว งัวงาม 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 งัวจักโตก็เจ็ดโต
เจ็ดตัว
เอ้ย พี่น้อง
สิออกนี่ เดือนหน้านี่แม่หนึ่ง มีแต่งัวแม่หมด งัวเถิกบ่มีอีกตัว
แต่กี้เลี้ยงบ่หลายตัวเนาะ
แม่น
บัดนี้เลี้ยงน้อยๆตัว โอ้ย เอาพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ นี่ คุณพ่อเดชานี่ สิแบกหญ้าไปงัวซะก่อน <laughs> เอาให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สู่คู่สู่คนครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ช่องแดงบึงพลาญชัย 2 นะพี่น้องเด้อ ฝากไว้ด้วยพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ เอาคลิปนี้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ